สวัสดีครับผมชื่อเอกกี้ซียู
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับอะไรกันสวัสดีครับทำอะไรกันสองพี่น้องนี่
บ เล่นเปตองกัน
เล่นเปตอง เล่นเป็นไหม
เป็น
ยังไงอธิบายให้พ่อฟังดู
ก็คือ
คือ
ตอนนี้เราไม่มีลูกเกณฑ์ฮะ
ยังไงอะมันต้องมีอีกลูกหนึ่งเล็กๆอยู่ตรงกลางเหรอ
ใช่
เขาเรียกว่าลูกอะไร
ลูกเกณฑ์
ลูกแกน อ๋อนะลูกแกนเอาฝานี้ได้ไหม
ได้
เอาฝานี้ได้ไหม
ได้
เอาลองดูเราจะเล่นกันยังไงล่ะทีนี้พนันอะไรกัน
ไม่มีพนันไม่มีพนัน
นะ ไม่มีพนันเนาะเราไม่เล่นการพนันนะเอาเป็นว่าเรา ถ้าใครชนะ เดี๋ยวพ่อ จะเลี้ยงขนม2 บาท
โอ้โห
<laughs> 2 บาทโอเคเอา5 บาท5 บาท ถ้าใครชนะเอาขนมไป5
เย่ ตาแล้ว
บาท
ตาแล้ว
นะเอามาวางกติกากันว่าเล่นยังไง นะพ่อเล่นด้วยได้ไหมหรือว่าพ่อเป็นกรรมการ
เข้าเป็นกรรมการดีกว่า
โอเคเป็นกรรมการก็ได้เอาทางนั้นอ่ะ เริ่มจากตีเส้น ตีเส้นก่อนวัดระยะก่อน
ได้
โยนไปปุ๊บนั่นคือ ทำไมมันมองไม่เห็นเลยเอาไปสีเขียวนู่นได้ไหมแทน สีเขียวๆนู่น สีเขียวๆว่าสันสีเขียวๆ <laughs> นี่นะไอ้ตัวนี้คือ ตัวแกนลูกแกนใช่ไหม แล้วกติกาเล่าคร่าวๆหน่อยนะเล่าคร่าวๆหน่อยว่าเราจะต้องโยนไปตรงไหนยังไง
ก็คือ สมมุติว่า
สมมุติว่า
เราอะโยนใช่ไหม
ครับ
แล้วลูก
ลูกปุ๊บ
มันอยู่ใกล้
อยู่ใกล้แกน
ใช่ก็ถือว่าได้แต่ถ้าคนอื่นมาแล้วไม่ได้อยู่ใกล้แต่อยู่ห่างกันนะคือว่าไม่ได้
ก็คือใครใกล้ที่สุดคนนั้นจะเป็นคู่ชนะ
ใช่
มีด้วยกันคนละกี่ลูก3 ลูก
ใช่
อ๋อเอามีโอกาสคนละ3 ครั้ง เอามาลองดูว่าแล้วใครจะเล่นก่อนล่ะนี่
ไว้ชุบ
เป่ายิงฉุบเอาเนาะ เสื้อผู้มอบโอกาสนั่นเละแล้วพี่น้อง
โอ
นั่นไอ้อ้วนชนะ
้
เอาเริ่มก่อนนะ อะไรโยนไปแล้วเฮ้ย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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบเอา ต่อใคร อืด เอ้ยเอา3 ลูกมีโอกาส3 ลูกตีของเขาออกตีของเขาออก <laughs> ทำไมเหมือนไม่มีแรงเลยเอาไม่สลับกันเหรอ โอ้ย3 ลูกครบแล้วจะชนะเขาไหมล่ะนี่เอามาดู เอาอีกคนนึง ไม่โยนปึ๊กตี อึบ เอาสรุปคือ เรามาดูว่าใครใกล้ที่สุดก็เป็นของพี่ใช่ไหมของพี่บูใช่ไหมนี่
ครับ
2 อัน 3 อัน โธ่ เจ้าอ้วนฝึกไหมฝึกไหมต้องฝึกทุกวันนะ เอา ใครชนะ2 ใน 3คนนั้นก็จะได้นะได้รางวัลไปเอาครั้งที่1พี่บูชนะไปแล้วเอาครั้งที่2นะเกมที่2เริ่ม ฮึบนะเราโยนแกนแล้วลูกแกนนะ FC ทุกท่านนะเอา พี่บูเริ่มก่อน ฟืบ เอ้ยใกล้แล้วเอาอ้วน เอา เอ้ยยังไปเบียดของเขา เอานะครับเปตอง เอ้ยตา ดูใกล้ๆนี่ดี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  โอ้ยแล้วไปกองอะไรจุดนั้น <laughs> ใครชนะนี่ ยังเหรอยังเหรอหุย
เหมือนไอ้ตันจะได้ลูกนี้
นี่ไอ้ตานี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้จะใกล้กว่านี่ลูกนี้จะใกล้กว่านี่ พี่บูต้องให้ได้ใกล้กว่าลูกนี้ถึงจะชนะใช่ไหม
ใช่
เอา โอ้ยตีออกเลยเหรอ แล้วลูกของใครล่ะทีนี้ แล้วก็กินเหรอ
นี่
อ๋อ เราตีของเขาออกแล้วเรากินได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้นะ FC ทุกท่านนี่ก็พี่บูชนะแล้ว2 เกมต่อ3 เกมเท่ากับว่าพี่บูชนะโอเค สุดยอดพี่บูได้แชมป์ได้รางวัลไป ส่วนเจ้าอ้วนก็ได้รองแชมป์ไปอีก1 สมัยเย้ ได้รองแชมป์อีกแล้วเย้เย้ดีใจไหมดีใจไหม
ตาสุดท้าย
เย้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชนะฝึกทุกวันเอานะ พี่บูก็ถือว่าเป็นผู้ชนะแล้วเนาะนะ เอกกี้ซียูก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะทุกท่านนะขอบพระคุณหลายๆที่รับชมเนาะสวัสดีครับมาเล่นกันตามสบายเลยลูกทิ้งเล่นกันตามสบายเลย อ้าว